ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เตรียมชมธนวัฒน์แข้งทีมชาติไทยลงสนาม ห้า แมตช์ Leicester City ชุดใหญ่ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางแฟนบอลไทยเตรียมรับชมเจ้าน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยลงสนามกับทางสโมสร Leicester City ทีมชุดใหญ่หลังจากสโมสร Leicester City นั้นประกาศเกมปรีซีซั่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยประเดิมเกมแรกในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้พบกับทางนอร์ทเคาน์ตี้ทีมในลีกทูของอังกฤษต่อไปด้วยทาง Leicester City จะออกไปเยือนถิ่น โอ เอช แอล อดีตต้นสังกัดของกวินธรรมสนันวันที่ สิบหก กรกฎาคมหลังจากนั้นแมตช์ที่สามจะเยือนเปรสตันทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแมตช์ที่สี่จะออกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้ก่อนจะปิดท้ายด้วยแมตช์สำคัญพบกับทางเซบีย่าทีมแกร่งจากทางลาลิกาสเปนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ซึ่งปรีซันทั้ง ห้า นัดมีความสำคัญต่อธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอายุนั้นกำลังจะเกินโควต้าในทีมชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี Leicester City จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิสูจน์ตนเองเพื่อจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ให้จงได้ในครั้งนี้ ทั้งนี้ในเกมปรีซันในฤดูกาลที่ผ่านมาธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้รับประกาศลงสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ Leicester City เล่นร่วมกับทางเจมี่วาร์ดี้เคเดซี่อิเฮนาโซแข้งระดับอาท็อปของทีมและน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรก็ทำผลงานร่วมกับทีมได้เป็นอย่างดีแต่น่าเสียดายที่เขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บกระทั่งต้องพักยาวกว่า สอง เดือนเต็มในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ประธานเชียงรายตอบประเด็นเอกนิษฐ์และก็พิธิวัฒน์ย้ายหรือไม่ซึ่งมาดามไฮปวินรัตน์ติยไพรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยว่าเอกนิษฐ์ปัญญานารุกวันเดอร์คิสของเมืองไทยจะย้ายไปที่เมืองทองส่วนพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลห้องเครื่องจอมแกร่งทีมชาติไทย ส่วนกัปตันคนสำคัญของทีมนั้นจะย้ายไปยัง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนอกจากนี้มาดามไฮยังได้เปิดเผยอีกนะว่าตอนนี้ทีมได้สองนักเตะหน้าใหม่เข้าสู่ทีมฐานะผู้เล่นโควต้าต่างชาติอย่างทางจิโก้หลุยแลนดิสปราการหลังชาวบราซิลและก็คิมมินจินกองหน้าชาวเกาหลีใต้และจะเดินทางเข้ามาซ้อมกับทีมวันแรกในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ถึงนี้ สำหรับทางเอกนิษฐ์ปัญญาผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นลงสนามให้กับทางเชียงรายยูไนเต็ด สิบเอ็ด แมตช์ หนึ่ง แอสซิสต์ก่อนถูกส่งตัวยืมไปยังกับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดช่วงเดือนที่สองลงสนามทั้งสิ้น สิบสาม นัดยิงไปถึง สอง ประตูทำไปถึง สาม แอสซิสต์ในขณะที่พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลลงสนามกับทางเชียงรายไปทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า นัดยิงไป หนึ่ง ประตูทำไปอีก สาม แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ อาร์สเปิดอันดับตลอดกาลของทาง เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปีทีมชาติไทยรั้งอันดับไหนกันแน่โดยทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีภายใต้การนำทัพของซับบาดอร์บาเลโลกราเซียมีภารกิจสำคัญนำทัพช้างศึกล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับทางเวียดนาม อินโดนีเซีย เมียนมา บรูไน และก็ฟิลิปปินส์ ส่วนกลุ่ม บี นั้นก็จะมีมาเลเซีย กัมพูชา สิงคโปร์ สปป.ลาว และก็ติมอร์เลสเต โดยล่าสุดทางอาเซียนฟุตบอลรายงานข่าวเปิดอันดับ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปีในครั้งนี้ ปรากฏว่าทีมชาติไทยนั้นรั้งอันดับหนึ่งของอาเซียน แข่งไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด นัด เก็บแต้มไปมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต้ม ส่วนเวียดนามตามมาเป็นอันดับที่สอง แข่งไปทั้งหมด แปดสิบสอง นัด มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก แต้ม ตามมาด้วยนะฮะ อันดับสาม เป็นเมียนมา มาเลเซีย อันดับสี่ อินโดนีเซีย อันดับห้า สปป.ลาว อันดับหก สิงคโปร์ อันดับเจ็ด ติมอร์เลสเตอันดับแปด กัมพูชา อันดับเก้า ฟิลิปปินส์ อันดับสิบ และก็บรูไน อันดับที่สิบเอ็ด โดยกันนี้นะผมอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นไทยแลนด์นะฮะ แข่งไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด แมตช์ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต้ม อันดับสอง เวียดนาม แปดสิบสอง แมตช์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แต้ม อันดับสาม เป็นเมียนมา หกสิบแปด แมตช์ หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้ม อันดับสี่ เป็นมาเลเซีย หกสิบห้า แมตช์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต้ม อันดับห้า เป็นอินโดนีเซีย ห้าสิบ แมตช์ แปดสิบสาม แต้ม อันดับหก เป็นลาว ห้าสิบสี่ แมตช์ หกสิบแปด แต้ม อันดับเจ็ด เป็นสิงคโปร์ ห้าสิบ แมตช์ สี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่แปด เป็นติมอร์เลสเต้ สามสิบหก แมตช์ สี่สิบสาม แต้ม อันดับที่เก้า เป็นกัมพูเชีย สี่สิบห้า แมตช์ สี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่สิบ เป็นฟิลิปปินส์ สามสิบแปด แมตช์ สิบสาม แต้ม และอันดับสุดท้าย อันดับที่สิบเอ็ด ก็จะเป็นบรูไน สามสิบเจ็ด แมตช์ สิบ แต้มในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เบนเดวิชแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมชุดใหญ่ออกฟอร์ดยูไนเต็ดอัดคู่แข่งยับเยินไป ห้าต่อสอง โดยเบนจามินเดวิชนะฮะกองกลางเชิงรุกทีมชาติไทยประเดิมปรีซีซั่นเกมแรกกับทางทีมชุดใหญ่ออกฟอร์ดยูไนเต็ดถล่มเอาชนะออกฟอร์ดซิตี้ไป ห้าต่อสอง โดยเกมดังกล่าวเบนจามินเจมส์เดวิชกองกลางทีมชาติไทยถูกลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงกับทางทีมชุดใหญ่ออกฟอร์ดเป็นครั้งแรกก่อนจะช่วยทีมบดเข้าใส่คู่แข่งช่วยทีมถล่มเอาชนะไปถึง ห้าต่อสอง ซึ่งเกมนี้เบนเดวิชได้รับโอกาสโชว์ฝีเท้ามากถึง หกสิบเก้า นาทีก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปและก็ส่งคนอื่นลงมาแทนซึ่งเจ้าถิ่นนั้นได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในช่วง หก นาทีแรกจากทางมาเชนเชียนจากนั้นออกฟอร์ดก็มาได้ สี่ ประตูรวดจากทางบานาเกนเจมส์เฮนรี่ บันนากัน และก็สำร็อก โดยครึ่งแรกทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดนั้นบุกนำไปก่อน สี่ต่อหนึ่ง เข้าสู่ครึ่งหลังเจ้าถิ่นออกฟอร์ดซิตี้ยิงไล่มาเป็น สองต่อสี่ จากทางเรนเทลอีวัชก่อนที่ทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดนั้นจะมาบวกเพิ่มอีกหนึ่งประตูเป็น สองต่อห้า จากมาคัสบาวจบเกมออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมของเบนจามินเจมส์เดวิชถล่มเอาชนะออกฟอร์ดซิตี้ไป ห้าต่อสอง ถือเป็นการประเดิมเกมแรกของทางเบนจามินเจมส์เดวิชแนวรุกทีมชาติไทยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ด้วยผลงานที่ดีเยี่ยมรอบูนะฮะตามเชียร์นัดต่อไปเบนจามินเจมส์เดวิชลงสนามพบกับทางนอตริงวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ถึงนี้หาผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วอนาคตไปไกลนะฮะเจ้าหนูเบนจามิน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาแบบ The Flash บี จี เซอร์ไพรส์เปิดตัวแข้งท็อปอาเซียนรายแรกผนึกกำลังอิกซันและก็อิกฟันฟันดี้ โดยมาแบบ The Flash นะฮะเมื่อทาง บี จี ปทุมเปิดตัวเจสซี่เคอร์เรนเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์โดยถือเป็นผู้เล่นโควต้าอาเซียนรายที่สามของทีมต่อจากทางอิกซันและก็อิกฟันฟันดี้สองพี่น้องทีมชาติสิงคโปร์ เป็นว่างานนี้ผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ต้องควบคุมอารมณ์ให้จงได้วินัยหอกช้างศึกยูสิบเก้าปีเผยหลังซัดโทษดับปินหนึ่งต่อศูนย์โดยวินัยเอี่ยมโอศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าปีเผยหลังสวมบทบาทฮีโร่ซัดประตูชัยช่วยทีมดับฟิลิปปินส์หนึ่งต่อศูนย์ในศึกยูสิบเก้าปีชิงแชมป์อาเซียนสองพันยี่สิบสองรอบแบ่งกลุ่มสาย เอ นัดแรกที่ประเทศอินโดนีเซียนัดเมื่อวันที่ผ่านมาโดยสถานการณ์ในกลุ่ม เอ หลังผ่านนัดแรกไปเมียนมารั้งจ่าฝูงของกลุ่มหลังถล่มบรูไนไปเจ็ดต่อศูนย์ส่วนเวียดนามเสมออินโดนีเซียเจ้าภาพไปศูนย์ต่อศูนย์และก็ไทยเฉือนชนะฟิลิปปินส์ไปหนึ่งต่อศูนย์ทำให้รั้งอันดับสองของกลุ่มโดยเขาได้บอกว่านี่เป็นประตูแรกอย่างเป็นทางการของผมกับทางทีมชาติไทยเลยนะก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทำได้และก็พาทีมชนะ ในครั้งนี้โดยรวมแล้วยังไม่ได้พอใจกับฟอร์มส่วนตัวสักเท่าไหร่นะครับคิดว่าน่าจะยิงได้มากกว่าหนึ่งลูกต้องกลับไปแก้ไขกันต่อไป โดยทีมเราต้องพยายามควบคุมอารมณ์และก็สมาธิให้ดีกว่านี้เล่นตามเกมและก็เทคนิคของเราโดยเป้าหมายของผมอยากจะพาทีมเก็บชัยชนะและก็คว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์หนนี้จงได้ก็ขอฝากถึงแฟนบอลช้างศึกช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าปีจะพบกับทางเมียนมาในเกมนัดที่สองของกลุ่ม เอ วันจันทร์ที่สี่กรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณ สนามแพทริออตดันบรัฟฮากาประเทศอินโดนีเซียในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้กัมพูชานะฮะก็อันตรายอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทเด็ดขาดทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ค่าฉีกสัญญา สี่สิบห้า ล้านยูโร ฮิเดมาสะอดีตแข้งฟอนตาเล่เซ็นซบลิสบอนยาวถึง สี่ ปี โดยสปอร์ติ้งลิสบอนยักษ์ใหญ่ในลีกโปรตุเกสเซ็นฮิเดมาสะโมริตะอดีตมิดฟิลด์ของคาวาซากิฟอนตาเล่ร่วมทัพด้วยสัญญา สี่ ปี พร้อมค่าฉีกสัญญาสูงถึง สี่สิบห้า ล้านยูโร ถือเป็นแข้งในดินแดนเอเชียที่ค้าแข้งแบบติดลมบนในยุโรปนะฮะ บอกได้เลยว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางอิเดมาสะโมริตะดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่น อดีตผู้เล่นคนเก่งของคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกสี่สมัย ล่าสุดหลังจากเจ้าตัวได้ย้ายออกไปลงเล่นกับทางซันต้าคาบราทีมในศึกพรีเมราลีกาลีกสูงสุดของทางโปรตุเกสในช่วงสองฤดูกาลหลังสุดนี้ทำให้ฟอร์มของเขาไปเตะตาสปอร์ติ้งลิสบอนจึงต้องประกาศกระชากเจ้าตัวนั้นมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยการเซ็นสัญญาในครั้งนี้เพื่อจะย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของลีกโปรตุเกสอย่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนของทางฮิเดมาสะโมริตะเจ้าตัวได้จบประกาศลงสัญญายาว สี่ ปี และจะสิ้นสุดสัญญากับทีมในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวสำหรับทางฮิเดมาสะโมริตะเคยค้าแข้งให้กับทางคาวาซากิฟอนตาเล่ในปี สองพันสิบแปด และก็เป็นแข้งในชุดแชมป์เจลีกสองสมัยปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบ เจ้าตัวลงรับใช้ฟอนตาเล่ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด นัด รวมทุกรายการยิงไปทั้งหมด สอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ก่อนจะย้ายไปลงเล่นในยุโรปกับทางซันต้าคาราปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง เขาลงสนามไปทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า นัด ทำไปถึง สี่ ประตู พ่วงกับอีก สาม แอสซิสต์ก่อนจะย้ายซบสปอร์ติ้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ